CEO ไอเฮิร์บ สุดเจ๋งคว้า สอง รางวัลในงาน Siam International Awards สองพันยี่สิบสี่ เพื่อตอกย้ำการเป็นผู้นำธุรกิจอาหารเสริมแถวหน้าของเมืองไทย คุณยันชัยบุญชัย CEO บริษัท ไอเฮิร์บ Manufacturing จำกัด โรงงานผลิตอาหารเสริมและเครื่องดื่ม ที่ได้รับการยอมรับมาอย่างยาวนาน เข้ารับสองรางวัลอันทรงเกียรติได้แก่ รางวัลสาขาแบรนด์ผู้ผลิตอาหารเสริมดีเด่น รางวัลสาขาธุรกิจและผลิตภัณฑ์ดีเด่น ในงานประกาศรางวัล Siam International Awards สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งจัดขึ้นณที่หอประชุมใหญ่ อาคาร เก้า บริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติจำกัดมหาชน หรือ เอ็น ที ถนนแจ้งวัฒนะ ถือเป็นอีกสองรางวัลอันทรงคุณค่าในการการันตีคุณภาพของการเป็นผู้นำโรงงานผลิตอาหารเสริม และเครื่องดื่ม ที่ได้รับการยอมรับในตลาดสากลค่ะ
ก่อนอื่นก็ผมนะครับเป้ ไอเฮิร์บ เนาะหรือว่าชื่อจริงก็คือยันชัยบุญชัยนะครับ ก็เป็น CEO ของกลุ่มบริษัท ไอเฮิร์บ Group นะครับก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณนะผู้ใหญ่ทุกคนที่ให้การสนับสนุนนะครับแล้วก็เลือกมารับรางวัลขออนุญาตอ่านชื่อแป๊บนะก็คือ Siam International Award สองพันยี่สิบสี่ นะจริงๆรางวัลเนี้ย ก็ทาง ไอเฮิร์บ ก็คือรับมาเกือบทุกปีละนะครับวันนี้ก็เรียกว่าเป็นเกียรติอย่างสูงเลยที่ทาง ทุกๆท่านเนี่ยได้มาวันนี้แล้วก็ให้เกียรติ ไอเฮิร์บ ได้ขึ้นมารับอีกครั้งหนึ่งครับผม นะครับเป็นรางวัลเกี่ยวกับผู้ผลิตอาหารเสริมดีเด่นประจำปีนี้ครับผม ครับ
เป็นยังไงบ้างคะความรู้สึกที่เราได้รับการคัดเลือกพิจารณา
ความรู้สึก นะก็รู้สึกว่าได้ดีใจมากนะผ่านการคัดเลือกจากหลายๆบริษัทเข้ามาในปีนี้ ซึ่งทราบว่าเป็นบริษัทอาหารเสริมเจ้าเดียวเนาะนะครับที่ได้เข้ามานะครับก็ขอบคุณทางผู้จัดมากๆเลยครับ
คิดว่าจุดแข็งของบริษัทเราอยู่ตรงไหนบ้างคะ
อืม ครับจุดแข็งของบริษัทนะแล้วก็เป็นผู้ผลิตอาหารเสริมนะครับเอ่อก็รายต้นๆในเมืองไทยก็ทำทุกอย่างเกี่ยวกับอาหารเสริมนะครับผมก็มีกลุ่มลูกค้าก็ค่อนข้างเยอะมากครับในปัจจุบันครับ
ปีนี้จะมีการแตกลายอะไรเพิ่มเติมยังไงบ้างไหมคะ
ปีนี้ก็พยายามรักษาคุณภาพครับก็กับเอ่อเรื่องของมาตรฐานการผลิตให้ดียิ่งขึ้นไปครับผมอืม
ค่ะการเติบโตเป็นไงบ้างในปี
ครับ
สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ
การเติบโตในปีนี้ก็ถือได้ว่าเติบโตอย่างต่อเนื่องเนาะก็ทุกคนก็รับประทาน ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนะครับแล้วก็ในส่วนของ Health and Wellness เนี่ยทุกคนก็ก็ให้รับการตอบรับอย่างดีหลายๆปีที่ผ่านมาเนาะปีนี้ก็เป็นอีกปีหนึ่งที่ที่เติบโตอย่างต่อเนื่องนะครับผมก็ขอบคุณทุกท่านที่ที่มาในวันนี้แล้วก็เลือกใช้ผลิตภัณฑ์ของ ไอเฮิร์บ ครับ
ค่ะแล้วกลุ่มลูกค้าล่ะคะณตอนนี้เป็นคนไทยหรือว่าต่างชาติซะเป็นส่วนใหญ่
อืม ก็ทางบริษัท ไอเฮิร์บ นะครับก็มีกลุ่มลูกค้าทั้งไทยและต่างประเทศนะครับของไทยเราก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นกลุ่มลูกค้าที่เป็นเป็นด็อกเตอร์ซะเป็นส่วนใหญ่นะครับร้อยละ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนร้อยละ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเรามีการส่งออก ไปหลายๆประเทศไม่ว่าจะเป็นสิงคโปร์ฮ่องกงนะครับอ่า Cambodia นะครับอ่าเมียนมานะครับแล้วก็กัมพูชาครับผม อืม
อย่างกลยุทธ์การตลาดล่ะครับทำให้แบรนด์แข็งแรงอะครับ
ครับ ครับก็ก็กลยุทธ์ก็คือว่าจริงๆแล้วเราก็ผลิตสินค้าให้มีคุณภาพนะครับแล้วก็ให้มีมาตรฐานนะครับแล้วก็มี innovation อย่างสม่ำเสมอนั่นเองครับอืมนะครับ
มีการเช็คเรื่องของลูกค้ายังไงบ้างไหมคะ ในเรื่องของการสั่งซื้อซ้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ก็ลูกค้าของเราเนี่ยก็มีการอ่าบริโภคอย่างต่อเนื่องนะครับแทบแทบทุกแบรนด์ที่เราผลิตให้นะครับผมรวมทั้งแบรนด์ของเราเองด้วยแล้วก็อ่าบริโภคซื้อซ้ำอย่างต่อเนื่องก็ถือว่าเราก็ได้รับการตอบรับที่ดีมากครับอืม
ด้วยความปัจจุบันเนี้ยสินค้าต่างประเทศมาตีตลาดสินค้าไทย
ครับ
ทางบริษัทมีกลยุทธ์อะไรยังไงบ้างคะ
ก็สินค้าต่างประเทศก็เข้ามาตีก็อ่าก็ก็ไม่มีปัญหาครับเพราะว่าสินค้าเราก็ยังอย่างที่บอกว่าก็ยังได้รับการตอบรับที่ดีจากประชาชนคนไทยเพราะว่าเรามีมาตรฐานการผลิตเนี่ยที่ไม่แพ้ต่างประเทศแน่นอนครับผม
ปีนี้และปีหน้าตั้งเป้าไว้กี่พันล้านกี่หมื่นล้านคะ
อืม โอ้โฮ ครับๆก็ก็เติบโตอย่างต่อเนื่องนะครับก็ปีนี้ก็คิดว่าน่าจะเติบโตสัก ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ครับครับผมขอบคุณมากครับ
อยากให้ฝากเรื่องของบริษัท
อะก็ฝากเนาะทุกๆท่านที่รับประทานเสริมอาหารอยู่นะครับก็พลิกหลังกล่องนะถ้ามีชื่อ ไอเฮิร์บ ผลิตก็ถือว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพเนาะครับแล้วก็ฝากสนับสนุน ไอเฮิร์บ ต่อไปในปีต่อๆไปด้วยครับขอบคุณมากครับ